กฐินพระราชทานเป็นพระกฐินที่มีผ้าพระกฐินบริขารและบริวารกฐินเป็นของหลวง แต่เปิดโอกาสให้ส่วนราชการ องค์กร หรือบุคคลที่สมควร ขอรับพระราชทานอัญเชิญไปถวายยังพระอารามหลวง ที่รัฐบาลโดยกรมการศาสนาเป็นผู้จัดหาผ้าพระกฐินและบริวารพระกฐิน และเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน วัดบางนาในพระอารามหลวง โดยนายวิรัต ฉัตรนิธิกุล ประธานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน เริ่มเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที คณะข้าราชการและผู้ร่วมพิธี พร้อมเพรียงกันหน้ารอบพระอุโบสถ เริ่มพิธีการ โดยนายวิรัต ฉัตรนิธิกุล ประธานในพิธี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมเปิดกรวยกระทงดอกไม้ และรับผ้าพระกฐิน อุ้มประคองเข้าสู่พระอุโบสถ ลำดับต่อมานำผ้าพระกฐินที่อุ้มประคองเข้ามาในพระอุโบสถ วางลงบนพานแว่นฟ้าต่อหน้าพระสงฆ์รูปที่สองเพื่อเข้าสู่พิธีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน จากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระประธานในพระอุโบสถ และไปที่พานแว่นฟ้าเพื่อหยิบผ้าห่มพระประธานมอบให้เจ้าหน้าที่ และอุ้มประคองผ้าพระกฐิน โดยตั้งนะโมสามจบ และนำเหล่าสาธุชนโดยรอบพระอุโบสถ กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินแด่พระสงฆ์ สิ่งที่นำถวายต่อมาคือเทียนปฏิโมกข์และถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระศรีศาสนวงศ์เจ้าอาวาสวัดบางนาในพระอารามหลวง ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ประธานในพิธีถวายปาวารณบัตรและปัจจัยแด่เจ้าอาวาส ลำดับสุดท้ายของพิธีทอดกฐินพระราชทานคือ การกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์สิบห้ารูป และพระสงฆ์ได้อนุโมทนาถวายอดิเรก กิจกรรมที่อยู่คู่กับกฐินพระราชทานของวัดบางนาในพระอารามหลวงคือพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในพื้นที่เขตบางนาจำนวนแปดโรงเรียน หลังจากนั้นเจ้าอาวาสได้มอบของที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธีในช่วงเช้า ช่วงบ่ายในวันเดียวกันนั้น มีพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช โดยกำหนดการเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ประธานในพิธี คุณชนะรุ่งแสง จุดธูปเทียนบูชาพระประธานในพระอุโบสถ และเครื่องทองน้อย บูชาอัฐิพระราชปริยัตยาลงกรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางนาในพระอารามหลวง จากนั้น นายสมชายเวชากร ผู้อ่านประกาศคำสั่งแต่งตั้งรองเจ้าคณะภาคสิบสอง ให้กับพระศรีศาสนวงศ์ เจ้าอาวาสวัดบางนาในพระอารามหลวง และนายกวีวงศ์อยู่วิจิตร ไวยาวัจกร อ่านคำสั่งแต่งตั้งเลขานุการรองเจ้าคณะภาคสิบสอง ให้กับพระครูปิยธรรมวาที โดยพระราชเวทีเจ้าคณะภาคสิบสอง วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นผู้มอบตาตั้งเลขานุการรองเจ้าคณะภาคสิบสอง พร้อมกล่าวสัมโมทนียกถา และมุทิตาจิตสักการะ พร้อมรับของที่ระลึกจากพระศรีศาสนวงศ์เป็นอันเสร็จพิธี วัดบางนาในพระอารามหลวง มีศูนย์การศึกษาปริยัติธรรมวัดบางนาในที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อเป็นศูนย์ศึกษาสำหรับพระสงฆ์และสามเณร และเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน ได้จัดให้มีการทอดกฐินสามัคคี โดยคุณสมชัยวิชากร ประธานกรรมการบริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัดมหาชน เป็นประธานอุปถัมภ์ และคุณมงคล คุณลาวันจิระพัฒนกุล เจ้าภาพร่วมในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ เพื่อสมทบทุน กองทุนการศึกษา พระปริยัติธรรม สำนักเรียนวัดบางนาใน สีสันของกฐินสามัคคีคือ การต่อยอดที่ผู้ร่วมบุญได้ช่วยกันร่วมปัจจัย เพื่อกำหนดยอดให้มีตัวเลขอันเป็นมงคล ยอดดังกล่าวได้ถึง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บุญที่ตั้งจิตอธิษฐานในการทอดกฐิน ส่งผลให้ผู้ทำบุญได้รับอานิสงส์ในภายภาคหน้า และสุขใจทุกครั้งเมื่อได้ทำบุญ